สวัสดีครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ เสนอพระอุโบสถครับ คลิปวิดีโอนี้ความยาวประมาณ 2 นาทีก็พอครับ ในพระอุโบสถเนี่ยจะมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือที่เขาเรียกว่าพระแก้วมรกตครับ ซึ่งนำเสนอไปแล้วครับ ท่านจะต้องติดตามรับชมในตอนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร นี่คือสภาพหน้าตาของพระอุโบสถ
ไปมาแล้ว
อันนี้เสานี้ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ ไม่ทราบว่าชื่อเสาอะไร ก็ต้องไปศึกษารายละเอียด ภายในพระอุโบสถเนี่ยจะมีการอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเนี่ยเข้าสู่ภายในพระอุโบสถในปีพุทธศักราช 2327 ครับ ซึ่งเป็นช่วงที่วัดพระแก้วขออภัยนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยได้ทำการสร้างแล้วเสร็จแล้วอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวจะเขียนเป็นข้อความให้ครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผิดพลาดหรือมีปัญหาแต่ประการใดต้องขออภัยด้วยครับ โปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม สวัสดีครับ
ครับต่อไปประตูถัดไปนะครับทางเข้ามาตรงนี้แล้วเข้าเลยประตูหนึ่งครับ